สวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ครับผมจะพามาส่องนะครับ จะเป็นพิรอดแขนหลวงพ่อกวยครับ หรือ ท่านเรียกว่านะครับแหวนแขนเรดาร์นะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นเกจิที่คงแก่เรียนนะครับ วิชาของท่านมากมายนะครับ วิชาแหวนแขนเป็นอีกวิชาหนึ่งที่ช่างที่สร้างชื่อเสียงให้ท่านมากนะครับ แหวนแขนหลวงพ่อกวยนอกจากจะมีอานุภาพทางป้องกันตัวนะครับ คงกระพันมหาอุดแล้วยังเป็นแหวนเตือนภัยอีกด้วยนะครับ คือเมื่อ จะเกิดเหตุร้ายขึ้นเนี่ยครับ แหวนแขนจะรัดจนรู้สึกนะครับ แต่ถ้าแบบร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย จะรัดจนขาดเลยนะครับ ก็คือ เป็นปาฏิหาริย์ของแหวนแขนนี้นะครับ ที่ท่านตั้งใจสร้างมานะครับ วิชาแหวนแขนของท่านเนี่ยยังไม่สามารถสืบได้ว่าท่านใช้วิชาของครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับ เพราะครูบาอาจารย์ท่านทั้งสามองค์ล้วนมีชื่อเสียง เรื่องแหวนพิรอดทั้งสิ้นคือนะครับ หนึ่งหลวงปู่ศรีนะครับ วัดพระปางนะครับ สองหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับสามหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ เรื่องที่แสดงว่าแหวนแขนท่านเตือนภัยได้นะครับจนถูกขนานนามว่าแหวนแหวนเรดาร์นะครับ ก็คือเกิดจาก อันนี้เกิดจาก นายเชนนะครับคนหัวเด่นนะครับได้อาสาสมัครเป็นทหารพราน นะครับไปรบที่ลาว ได้มากราบหลวงพ่อกวยครับท่านจึงมอบแขนไปให้หนึ่งวงนะครับ พร้อมกับพยัญกันภัยแปดทิศอีกหนึ่งผืนนะครับ ตอนที่นายเชนไปอยู่สมรภูมิที่ลาวก็แคล้วคลาดอันตรายตลอดจนมีวันหนึ่งเป็นเวลากลางวัน ฝ่ายศัตรูจะไม่ค่อยโจมตีครับแหวนแขนนายเชนเกิดรัดแขนจนรู้สึกนายเชนจึงได้ เข้าไปบอกผู้พันว่าข้าศึกจะโจมตีนะครับ แหวนรัดแขนนะครับ แล้วนายเชนก็เลยไปบอก ผู้พันว่าข้าศึกจะโจมตีนะครับผู้พันไม่เชื่อจึงไม่ได้สั่งอะไรนายเชนจึงโดด ไปหลุมหลบภัยคนเดียวนะครับสักพักเดียวฝ่ายข้าศึกได้ยิงระเบิดถล่มหนัก มีทหารตายนะครับ ไปหลายสิบคน หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับผู้พันจึงมีความเชื่อถือนายเชน บอกนายเชนว่าถ้าข้าศึกจะโจมตีให้ให้มาบอกด้วย พอแหวนแขนรัดทีไรนายเชนไปบอกผู้พันพอบอกพักเดียว ก็จะมีการโจมตีทุกครั้งจนพวกเพื่อนๆขนานนายเชนว่า เชนแหวนแขนเรดาร์นะครับ แล้วก็เมื่อรบอยู่ได้หกเดือนครับนายเชนได้กลับมาพักที่เมืองไทยพอถึงกำหนดจะไป เมื่อสวมแหวนแขนแหวนแขนเกิดขาดนะครับ นายเชนใจเสียรีบแจ้งมาหาหลวงพ่อกวยที่วัดเล่าเรื่องแหวนแขนขาดให้ฟัง หลวงพ่อกวยท่านนิ่งอยู่พักหนึ่งก็บอกว่าถ้าเองไปคราวนี้คงไม่รอดกลับมา นายเชนนับถือหลวงพ่อกวยอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม จึงเชื่อฟังหลวงพ่อไม่เดินทางไปอีก แต่ก็คอยฟังข่าวข่าวการรบอยู่ ว่าการรบครั้งนั้นดุเดือดมาก ฝ่ายข้าศึกขนสรรพาวุธต่างๆมาถล่มอย่างหนัก พวกเพื่อนๆนายเชนเสียชีวิตครั้งนั้นมากมาย นายเชนจึงมานึกถึงตัวเองว่าวันนั้นถ้าแหวนแขนไม่ขาดตนก็อาจจะเป็นหนึ่งในเสียหนึ่งในผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ นี่ครับคือปาฏิหาริย์นะครับแหวนแขนเรดาร์ของหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วเราก็มาส่อง ธรรมชาติความเก่ากันครับ นี่ นี่ครับ ธรรมชาติความเก่านะครับนี่ ดูครับ เก่าจริงครับเก่าถึงยุคนะครับ เจ้าของเดิม เลี่ยมครับเพราะเพราะเก่าขาดหมดแล้วครับ ก็เลยเลี่ยมไว้คล้อง ในคล้องคอเอานะครับไม่ได้รัดแขน นี่ครับ คราบไข่นะครับคราบลัก ที่ลงไว้รักษาสภาพนะครับยังพอมีให้เห็นนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติความเก่านะครับ นี่ นี่ครับธรรมชาติความเก่านะครับ ลงไว้ ได้ดูกันนะครับ จะได้ไม่ต้อง ของดีๆเนาะประสบการณ์ปาฏิหาริย์พวกนี้จะได้ไม่ต้องสูญหายไปกับกาลเวลานะครับ แล้วก็ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ไปเจอ ไปเจอที่ใด เจอบ้านที่ใดจะได้แบบ รู้นะครับ ที่มาว่าของหลวงพ่ออะไรนะครับจำ จำลายจำเนื้อหาไว้นะครับจำลายจำ ธรรมชาติความเก่าไว้นะครับ นี่ครับหลักเนาะ ก็คือจุดหัวนี่คือไม่ค่อยได้สัมผัสกับ ไม่ค่อยได้สัมผัสกับกับร่างกายแล้วนะก็คือหันออกข้างนอกนะครับก็เลยเลยมีลัก ยังมีเหลือบลายลักติดอยู่ตามร่องนะครับให้เราดูความเก่านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ